สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Pick A Card เรื่องเด่นวันนี้นะคะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2564 ค่ะ วันนี้เรา Pick A Card ชุดเดิมมาอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแม่หมอยังไม่มีเวลาไป ร้านหนังสือวันนั้นไปก็รีบนี่ค่ะก็ไม่ได้พอดีไปซื้อสีไม้ให้แม่ก็ไม่ได้มีเวลาดูของตัวเอง ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะคะ ถ้าได้ไปอีกครั้งหนึ่งก็จะหาสีใหม่ๆแปลกๆมาให้ค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันละกันเนาะ ค่ะ ก็เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วฟังคำทำนายกันนะคะแล้วก็มาดูว่าทิศทางดวงชะตาของคุณในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ แล้วก็บอกก่อนว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของแม่หมอนะคะ รู้สึกเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็มีกำลังใจมากเลยที่แบบว่ามีคนติดตามมีคนถามถึงนะคะ แล้วก็ถ้าจะกรุณานะคะ ก็ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับหลาย ๆ คนนะคะ ได้มีกำลังใจในแต่ละวันมากขึ้นค่ะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งสำคัญมากเลยนะคะ กดกระดิ่งเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญค่ะ แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ เอาละค่ะ พูดมาเยอะละขายของมานานละเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลือกไพ่นะคะกองที่ 1กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือถ้วยค่ะ2ไม้เท้าค่ะ6ไม้เท้าค่ะ8เหรียญค่ะ แล้ว Wheel of Fortune นะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่า คุณวันนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนก็คือในเรื่องของการใช้การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดจา หรือจะใช้ลักษณะของอีเมล หรือลักษณะใช้ลักษณะการพิมพ์แชทนะคะ หรือการโต้ตอบอะไรในวันนี้ ต้องระมัดระวังดูเรื่องของวันเวลา หรือดูรายละเอียดการพูดคุยกันดีๆนะคะ อาจจะมีการเข้าใจผิดกัน หรือว่าอาจจะมีการแบบตกหล่นกัน หรือว่าอาจจะมีการคุยไปคุยมาแล้วงงๆ หรือว่าอาจจะแบบอ้าวตกลงไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในวันนี้ค่ะในการเจรจาในตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องของการถูกอารมณ์นะคะ มีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ฝั่งลูกค้าอาจจะรู้สึกไม่ดีกับแม่ค้า หรือฝั่งแม่ค้าอาจจะรู้สึกไม่ดีกับลูกค้า แต่ว่าก็ต้องบอกว่าประคับประคองให้มันผ่านไปด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เหมือนกับว่า ต้องอดทนนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะเราที่เป็นแม่ค้านะคะ หรือว่าเราที่เป็นลูกค้าก็ต้องแบบอาจจะต้องทำความเข้าใจหรือว่าคุยกันให้มันมีความชัดเจนนิดนึงเนาะ เพื่อว่ามันจะได้แบบงานจะได้จบ ทีนี้ในฝั่งเราที่เป็นแม่ค้านี่สิเราก็ต้องแบบอดทนนิดนึง เพราะว่าบางทีการพิมพ์กันค่ะในฐานะแม่หมอเป็นนักเขียนนะ แม่หมอรู้เลยว่าการพูดกันเนี่ยการใช้คำพูดเนี่ยบางทีมันยังเข้าใจตรงไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นบางทีการพิมพ์อ่ะมันก็อาจจะ ตีความหมายไปได้อีกแบบนึงหรือว่าเข้าใจกันอีกแบบนึงดังนั้นต้องถามย้ำนิดนึงนะคะว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมมีความแม่ค้าวันนี้คุณแม่ค้าทั้งหลายอาจจะต้องแบบว่าระมัดระวังในตรงนี้นะคะแต่ถามว่ามันจะมีปัญหาจะเสียยอดเสียออเดอร์ไปไหมไม่ได้เสียค่ะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะอารมณ์เสียหรือรู้สึกจี๊ดๆในใจเคยเป็นมาที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่พูดไม่รู้เรื่องจังหรือบางทีแบบเรารู้สึกจุกขึ้นมาในอกเลยหรือจุกแบบจุกขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยทำไมเขาพูดกับเราแบบนี้หรือทำไมเขาทำท่าทีกับเราแบบนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเพื่องานและเพื่อเงิน <laughs> เพื่องานและเพื่อเงินนะคะก็ประคับประคองไปค่ะค่อยๆคุยค่อยๆเจรจากันแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันสามารถที่จะต่อยอดได้นะคะแล้วมันก็อาจจะทำถ้าคุยกันดีๆอาจจะมีเกณฑ์ขายของได้เพิ่มได้ออเดอร์เพิ่มด้วยค่ะก็ต้องบอกว่าทิศทางไปด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ในการใช้ออนไลน์ในการใช้การสื่อสารคนที่เลือกไพ่ในกองที่1ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็ดูอย่าให้ตกหล่นนะคะช้าๆได้พร้าเล่มงามนะจ๊ะเอาละค่ะทิศทางต่อไปในวันนี้นะคะของคนที่เลือกไพ่ในกองที่1ก็คือว่า สิ่งที่คุณกำลังจะ ทำหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะคะมันมีโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จแล้วมันเริ่มที่จะเดินหน้าต่อขยับไปได้นะคะวันนี้ใครที่กำลังลังเลนะคะว่าจะรับบทบาทของการทำหน้าที่นี้ดีไหมหรือว่า มีความรู้สึกว่าฟ้าสั่งให้ฉันมาเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยค่ะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณนะคะหรือว่าความรู้ความสามารถนะคะของคุณเนี่ยฟ้ามองเห็นแล้วว่าคุณสามารถทำได้และการที่วันนี้เขายื่นหมวกมาให้คุณในตรงนี้เห็นไหมเห็นไพ่ยื่นหมวกมามันบ่งบอกถึงว่าคุณสามารถที่จะเป็นผู้นำในการที่จะนำความสำเร็จมาสู่สิ่งที่คุณทำได้ดังนั้นนะคะก็ขอให้คุณมีกำลังใจและมีความมุ่งมั่นแล้วก็เชื่อในสิ่งที่คุณทำนะคะว่ามันจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จสร้างทีมงานที่ดีได้สร้างเงินที่ดีได้สร้างงานที่ดีได้แน่นอนค่ะ Wheel of Fortune บอกต่อไปใบสุดท้ายบ่งบอกว่าคุณจะได้รับการตอบรับและที่สำคัญนะคะในรอบการทำงานครั้งนี้นะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้ คุณจะได้มิตรจากคนรอบข้างเข้ามาช่วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้งานมันสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะใครวันนี้ใครขายผลไม้นะคะอาชีพขายผลไม้อาชีพที่ขายเกี่ยวกับอาหารนะคะอาชีพที่ขายเกี่ยวกับน้ำปั่นนะคะหรืออาชีพที่ขายเกี่ยวกับของกินอาชีพที่ ลักษณะเหมือนกับ รับเงินสดนะคะหรืออาชีพที่แบบมียอดโอนเข้าบัญชีหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ค่อนข้างดีเลยค่ะไหว้เจ้าที่เจ้าทางในพื้นที่ของคุณให้ดีแล้วก็สวดมนต์นิดนึงนะคะโดยเฉพาะใครที่มีความรู้สึกว่า ไม่มั่นใจหรือว่ารู้สึกลังเลใครเพิ่งออกตลาดครั้งแรกนะคะหรือว่าใครเพิ่งเปิดร้านขายครั้งแรกในวันนี้เลยสวดมนต์ไหว้พระดีๆนะคะตั้งสวดมนต์ในตรงนี้คือหมายความว่าให้เราแบบมีกำลังใจหรือให้เรารู้สึกว่า มีความมั่นใจนะคะทำลักษณะแบบนี้แล้วก็เมื่อเราสวมบทบาทในตรงนั้นแล้วก็ขอให้เราไปให้สุดและอย่าหยุดนะคะอย่าหยุดนะคะเพราะว่ามันจะปังเกิดขึ้นแน่นอนค่ะก็ส่งกำลังใจให้กับคนเลือกไพ่ในกองที่1นะคะในวันนี้ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารนิดนึงนะคะตัวเลขหรือการตีความถามกันให้แน่นอนถามกันให้แน่ใจนะคะเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาอื่นตามมาค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเจอภาวะอารมณ์นะคะหรือเจออะไรที่ กระทบใจกลับมาก็ขอให้มองว่ามันเดี๋ยวมันก็จบแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะส่งกำลังใจให้ค่ะเรามาดูกันว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณค่ะ โอ้โห มหาเดฟชีวานะคะ คุณได้ไพ่พระศิวะปาง ลักษณะของพลังไพ่นะคะ บ่งบอกเป็นลักษณะของการที่พระองค์ทรงทำสมาธินะคะ พระศิวะเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นมหาเทพที่เป็นนักบำเพ็ญนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ ทรงมหิทธิฤทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในตรีเอกานุภาพของในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ท่านจะได้ชื่อว่า ได้ชื่อในหลากหลายพระนามนะคะ แต่ว่าลักษณะของท่านนะคะ หรือว่าโดย character โดยพลังงานของท่านเนี่ยมหาสดาพระองค์เจ้าเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนนะคะ สัญลักษณ์ของความเมตตา สัญลักษณ์ของความเยือกเย็น แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการรอคอยที่สำคัญก็คือว่าการเป็นนักบวชหรือการเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านอีกอย่างหนึ่งก็คือที่แม่หมอชอบก็คือว่าท่าน ไม่เหมือนกับคล้ายๆว่า ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของการที่แบบว่าถ่อมตนนะคะคือไม่โอ้อวดไม่มีตัวไม่มีตนอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่าแม้แต่การบูชาพระองค์ท่านก็ง่ายมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ พลังไพ่ตรงนี้บ่งบอกถึงว่า แม่ค้าทั้งหลายคุณแม่ค้าทั้งหลายที่วันนี้เจออะไรมาก็แล้วแต่ในวันนี้ขอให้อดทนค่ะอดทนเสร็จแล้วจากนั้นก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะเราก็คิดง่ายๆก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามหน้าที่เป็นไปตามสิ่งที่เขากำหนดมาเพราะฉะนั้นเราต้องเจอแบบนี้เป็นแค่บททดสอบหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่เราให้ฝึกความอดทนกับตัวเราแต่สิ่งนั้นน่ะมันจะสำเร็จและที่สำคัญมันเป็นวิธีการเอาชนะใจการฝึกขันติบารมีอย่างหนึ่งด้วยนะคะดังนั้นส่งกำลังใจให้ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะในวันนี้ค่ะใครที่บูชาหรือใครที่เป็นสายวิปัสสนาสายกรรมฐานสายทำสมาธินะคะพลังบุญของคุณหรือพลังวิปัสสนาของคุณนะคะจะเป็นตัวช่วยในการเบิกทางในการทำสิ่งดีในการทำงานของคุณเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะออกไปสวมบทบาทคุณพ่อค้าคุณแม่ค้านะคะนิดนึงค่ะกำหนดพองยุบกำหนดดูลมหายใจอานาปานสติก็ได้ค่ะหรือว่าเพ่งพิจารณาตามจริตของคุณนะคะสัก5นาทีหรือ10นาทีค่ะเรียกกำลังใจกับตัวเองเรียกฐานสติให้กับตัวเองแล้วก็เป็นพลังบุญที่แผ่ให้กับเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่คุณค้าขายในตรงนั้นค่ะพลังบุญตรงนี้จะเชื่อมแล้วก็เปิดประตูการเงินแล้วก็เปิดพลังงานที่ดีให้กับคุณค่ะส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่ในกองที่1นะคะขอพลังพระเป็นเจ้าแห่งมหาสดาเจ้ามหาศิวะทรงประทานพรค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะคุณได้ไพ่1ไม้เท้าค่ะ7เหรียญค่ะราชินีถือถ้วยค่ะเมจิกเชียนค่ะแล้วก็ราชินีถือดาบนะคะต้องบอกแบบนี้ก่อนค่ะคนที่เลือกไพ่ในกองที่2ในวันนี้นะคะบางคนเริ่มมีไอเดียมีหัวคิดในการที่จะต่อยอดในการที่จะทำเงินในการที่กำลังคิดว่าจะหยิบจะจับอะไรขึ้นมาต่อยอดกับหรือว่าหาประตูกลางหรือว่าเพิ่มการเงินของคุณนะคะราชินีถือถ้วยในวันนี้จะบ่งบอกถึงว่าคุณอาจจะกำลังคิดแล้วใช้การพิจารณาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็อาจจะมีความลังเลหรือมีความไม่มั่นใจหรือมีความไม่แน่ใจเกิดขึ้นเหมือนวิตกกังวลนะคะไพ่ตอบอย่างหนึ่งคือคุณต้องมั่นใจในศักยภาพความสามารถของคุณแล้วก็ที่สำคัญคือคุณต้องมั่นใจใน ในครูบาอาจารย์ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณได้เหมือนกับว่าได้ตัดสินใจแล้วนะคะแล้วคุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้าของคุณนำทางครูบาอาจารย์ของคุณนำทาง ต้องมั่นใจค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะราชินีถือดาบอะแม่หมอบอกมองว่าแค่คุณปลดล็อกความรู้สึกของคำว่ามั่นใจแล้วเชื่อในศักยภาพในตัวตนของคุณนะแม่หมอว่าคุณสามารถที่จะลุยและทำให้สิ่งนั้นเกิดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีไพ่ราชินีถือถ้วยบ่งบอกถึงว่าวันนี้คุณอาจจะต้องอยู่นิ่งๆสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งหรือว่า ไปอยู่ในที่ที่เย็นๆ <laughs> อันนี้เป็นเคล็ดไปอยู่ในที่ที่เย็นๆหรือว่ากินน้ำเย็นๆหรือทำใจให้สบายสักนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆแบบเขียนแผนผังออกมาหรือว่าค่อยๆตัดสินใจนะคุณก็จะได้พบทางออกที่ดีเลยต้องบอกแบบนี้นะคุณต้องได้พบทางออกที่ดีเลยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อทุกอย่างมันลงตัวเบ็ดเสร็จแล้วแม่หมอมองว่าความมั่นใจในศักยภาพและความมั่นใจในตัวคุณอ่ะมันจะทำให้คุณวิ่งแล้วประสบความสำเร็จแล้วที่สำคัญนะคะมันจะเกิดดอกออกผลเกิดการแบบต่อยอดที่ดีและที่สำคัญสิ่งที่คุณจะต่อยอดในวันนี้มันเป็นการต่อยอดจากรากแก้วนั่นหมายความว่าอันนี้คือสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้วหรือสิ่งที่คุณอาจจะยังกำลังทำอยู่แล้วคุณกำลังคิดว่าคุณจะหาทางยังไงที่มันจะปั้นเงินขึ้นมาได้อีกก็ต้องบอกว่ามาถูกทางแล้วค่ะแล้วก็สิ่งที่จะต่อยอดต่อไปเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของความสวยงามคำว่าความสวยงามหมายถึงว่าทิศทางการทำงานของมันนะจะเป็นในทางที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เกิดดอกออกผลอย่างแน่นอนค่ะมั่นใจในตัวเองนะคะอย่ากังวลอย่าลังเลเชื่อมั่นในศักยภาพในความสามารถของตัวคุณวันนี้ใครที่บูชาเทวดาทางน้ำใครที่บูชาสายพระแม่กาลีนะคะหรือใครบูชาสายพระแม่ธุรคานะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้คุณต้องเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในตัวคุณและเชื่อมั่นในพลังบุญของคุณและเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ของคุณค่ะที่สำคัญนะคะศักยภาพความสามารถของมนุษย์เป็นสิ่งที่ มีค่ามากเลยค่ะอย่าดูถูกตัวเองนะคะอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วเราได้ทำหรืออะไรที่เราลังเลแล้วเราตั้งใจแล้วเราทำได้แล้วมันประสบความสำเร็จอะมันจะคืออะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่บอกให้เรารู้เลยค่ะว่าในโลกใบนี้มันทุกสิ่งทุกอย่างอะเราทำได้หมดถ้าเรามีความตั้งใจที่สำคัญนะพลังงานของคุณบ่งบอกว่าคุณมีความเชี่ยวชาญแล้วคุณมีความรู้ความสามารถ แม่หมอมองว่าอย่าปิดกั้นตัวเองค่ะลองปลดปล่อยศักยภาพความสามารถวิธีคิดไอเดียของคุณในวันนี้มันที่มันจะเกิดการต่อยอดต่อไปในอนาคตมันอาจจะเป็นสิ่งใหม่เป็นแนวทางใหม่เป็น จุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณก็ได้ดังนั้นเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะแล้วก็เมื่อ คิดได้แล้ววางแผนเรียบร้อยแล้วแล้วตัดสินใจเรียบร้อยแล้วขอให้พลังแห่งความเข้มแข็งแล้วก็ความมุ่งมั่นและความตั้งใจของคุณนะคะเป็นพลังบวกที่แบบดีดคุณให้แบบวิ่งได้แบบเต็มที่เต็ม 100% แน่นอนค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า พลังงานของไพ่บ่งบอกถึงว่าคุณกำลังมีความกังวลจริงๆแม่หมอมองว่าในหัวคุณมันมีรูปหรือมันมีแผนผังอะไรออกมาชัดเจนแล้วเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณค่ะวันนี้คุณอาจจะมีอาการปวดหัวเป็นไมเกรนหรืออาจจะมีความรู้สึกนอนไม่เพียงพอหรือรู้สึกว่า ปวดตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในวันนี้อาจจะต้องพักผ่อนหรือว่ากินยาหรือดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะคะที่สำคัญวันนี้อาจจะมีใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้กระเพาะอาหารมีอาการท้องเสียมีการท้องอืดท้องเฟ้อถ้าทนไม่ไหวหรือว่าถ้าไม่ดีนะคะต้องรีบไปหาหมอเลยค่ะเอาละค่ะคนที่เลือกไพ่ในกองที่2เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ พระสกันหรือว่าพระขันธกุมารนะคะในตามตำนานบอกว่าท่านเป็นพี่ชายของพระพิฆเนศนะคะหรือว่าเป็น ลูกของพระแม่อุมากับพระศิวะนั่นเองค่ะสัญลักษณ์ของท่านเนี่ยนะคะคือความซื่อสัตย์แล้วก็ท่านเนี่ย ค่อนข้างสำหรับแม่หมอนะคือเท่าที่รู้มาและเคยพบหรือว่าเคยได้ไปไหว้เนี่ยก็คือว่าท่านจะโด่งดังมากในทางอินเดียใต้แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นนักรบนะคะเป็นนักรบสวรรค์เลยแต่ว่าเป็นผู้ที่ทรงความยุติธรรมและเป็นนักรบที่แบบ smart อ่ะดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีความซื่อสัตย์จงรักภักดีมากๆนะคะจริงๆสัญลักษณ์ของไพ่ที่ขึ้นมาในตรงนี้แม่หมอกำลังจะบอกว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของคุณท่านหมายถึงท่านเป็นผู้ประทานท่านอาจจะให้กำลังให้ ความเพียรนะคะหรือว่าอาจจะให้คุณมีกำลังใจแล้วก็ปลดปล่อยความเชื่อมั่นแล้วก็ปลดปล่อยในศักยภาพของคุณนั่นเองแต่ว่าส่วนหนึ่งแม่หมอกำลังจะมองว่า ถ้าเกิดว่าใครที่บูชานะคะพระพิฆเนศก็อาจจะสามารถที่จะกราบไหว้บูชาพระขันธกุมารได้ด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะสิ่งหนึ่งในพลังตรงนี้แม่หมอกำลังจะบอกว่าในรูปอะเห็นไหมว่า เห็นมีพระพิฆเนศอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าความอดทนความเข้มแข็งความมุ่งมั่นและความซื่อสัตย์หรือและสิ่งที่คุณกำลังจะทำในวันนี้ค่ะมันกำลังจะเป็นหนทางย่างก้าวสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไรนะคะขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเชื่อแม่หมอเถอะว่าพลังงานหรือว่า ศักยภาพพรวิเศษที่ติดตัวคุณมาสิ่งวิเศษที่ติดตัวคุณมาหรือใดๆก็แล้วแต่ความสามารถที่ติดตัวคุณมามันเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็ที่สำคัญคือคุณทำมันได้อย่างแน่นอนค่ะส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่ในกองที่2นะคะใครไม่รักคุณคุณรักตัวเองใครไม่เห็นค่าคุณคุณเห็นตัวเองคุณเห็นค่าตัวเองขอให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วปลดปล่อยพลังงานปลดปล่อยศักยภาพปลดปล่อยความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่ให้โลกประจักษ์ว่าเรานี่แหละหนึ่งในตองอูเหมือนกันค่ะส่งกำลังใจให้นะคะแล้วพบกันใหม่กับพยากรณ์เรื่องเด่นวันนี้ทุกทุ่มครึ่งค่ะขอบคุณที่ติดตามอิ่มพยากรณ์3926สู้ๆนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะคุณได้ไพ่3เหรียญค่ะ2ไม้เท้าค่ะราชินีไม้เท้าค่ะเดวิลค่ะและ1ไม้เท้าค่ะสิ่งแรกที่ต้องเตือนเลยนะก็คือว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่3ตอนนี้แม่หมอเห็นคุณอะเหมือนกับหาที่เข้าห้องน้ำยากหรืออาจจะเข้าห้องน้ำได้ยากหรือคุณอาจจะเป็นคนเฝ้าหน้าร้านหรือคุณอาจจะเป็นตัวหลักในการขายหรือคุณอาจจะเป็นแบบคนมีหน้าทองในการขายก็คือถ้าคุณอยู่ลูกค้าจะเข้าคุณถ้าเหมือนก็ต้องเป็นคนพูดคุยตอบโต้กับลูกค้าแล้วจะขายได้ดีปิดยอดได้แม่หมอเข้าใจคุณแต่ แต่การที่คุณจะเหมือนกับว่าไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไม่ดูแลตัวเองตรงเนี้ยไม่โอเคนะระบบกระเพาะปัสสาวะคุณจะมีปัญหาทั้งหญิงและทั้งชายแล้วโดยเฉพาะใครที่แบบช่วงเนี้ยเป็นสุภาพสตรีแล้วมีรอบเดือนอาจจะทำงานหนักแล้วอาจจะมีอาการปวดท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยกินยาดักไว้ก่อนหรือว่าเตรียมตัวให้คือเตรียมตัวของตัวเองดูแลสุขภาพในตรงเนี้ยเพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหานะก็คืออยากให้คุณอะปังทั้งในเรื่องงานปังทั้งในเรื่องเงินแล้วก็ปังในเรื่องของสุขภาพด้วยอันนี้พอนั้นฝากไว้นะคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะ พลังงานของคุณบ่งบอกว่าวันนี้ คุณขายของดีหรือว่าคุณมียอดได้ดีจริงๆค่ะเพราะแล้วก็มียอดต่อเนื่องอาจจะไม่ได้กินข้าวด้วยนะเนี่ยแล้วก็มองแล้วก็คือเหมือนกับว่าแบบคือตอนนี้คุณบ้างานไปแล้วพลังงานกองที่3พลังงานของคนกองที่3ตอนนี้คือบ้างานไปแล้วคือเห็นเงินนะแล้วก็เหมือนกับค้าขายหรือทำอะไรหรือว่าลักษณะของตัวงานที่มันเยอะมากๆแล้วคุณต้องเป็นคนจัดการเองคนเดียวอะมันก็เลยทำให้คุณเหมือนกับว่าแบบเอาไว้ก่อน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 อะไรแบบเนี้ยไม่ได้ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่า พูดไอเดียคือมันปังจริงๆแล้วมันดีจริงๆอะแล้วแบบว่าคุณจัดการทุกอย่างได้ลงตัวเบ็ดเสร็จปุ๊บมันก็เลยทำให้คุณแบบเหมือนกับลืมเรื่องสุขภาพไปใช่ไหมแต่ว่าแม่หมอก็จะบอกว่าก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาคืองานที่คุณทำหรืออาชีพที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำวันนี้แล้วมันปังหรือมันประสบความสำเร็จแต่มันเป็นการทำที่คุณสะสมฐานลูกค้ามาหรือคุณค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วในวันนี้มันเหมือนบูมตุ้มขึ้นมาเกิดดอกออกผลขึ้นมาแล้วแบบเหมือนลูกค้าแบบที่แบบมีนัดโอนเงินมีนัดจ่ายเงินมีนัดรับสินค้าคือ มันเห็นคุณยิ้ม กับยอดเงินที่เข้ามา ตัวเงินที่เข้ามาแล้วมันก็เลยทำให้คุณหายหิวหายเหนื่อยอะไรเงี้ยก็โอเคยินดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็คุณก็ต้องเป็นนักจัดการจริงๆก็เลยต้องบอกว่าโอเคนะยินดีด้วยแต่ว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะจะบอกข่าวดีให้ว่าวันนี้ ไอ้ความไหนๆก็เสียสละสุขภาพแล้วเนอะเพราะฉะนั้นก็คือว่าก็จะบอกเลยว่าลูกค้าที่เข้ามาในวันนี้หรือคนที่ติดต่อวันในช่วงเวลานี้จากตั้งแต่เมื่อ2วันที่แล้วหรือว่าใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาจะเป็นลูกค้าที่หมุนเวียนจะเป็นลูกค้าเก่าอะค่ะที่จะได้กลับมาหรือว่าเป็นคนที่เริ่มธุรกิจกันเราจะได้กลับมาเราจะได้มีผลประโยชน์ร่วมกันหรือจะได้ทำอะไรร่วมกันดังนั้นก็รักษาความสัมพันธ์ไว้นะคะรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ดีนะแล้วก็แบบก็จะเจอคนหลากหลายนิดนึงแต่ว่าเราก็เอาอยู่เพราะว่าคุณเป็นราชินีไม้เท้าคุณสามารถจัดการทุกคนได้อยู่แล้ววันนี้ต้องบอกว่างานของคุณเงินของคุณเริ่มเกิดดอกออกผลแล้วก็เริ่มเติบโตในทางทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรทำกิจการอะไรหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะในวันนี้แม่หมอขอให้การเกิดดอกออกผลของคุณในครั้งนี้มันเติบโตเป็นไม้ใหญ่มีร่มเงาที่แข็งแรงแล้วก็เป็นหลักให้คุณได้ยึดเหนี่ยวนะคะแล้วก็เป็นหลัก ให้มันเติบโตผ่านไปจนกระทั่งสถานการณ์โควิดดีขึ้นทุกอย่างกลับมาดีขึ้นก็ขอให้มันนะคะยังแบบแข็งแรงมั่นคงอย่างนี้แล้วก็เกิดดอกออกผลต่อไปเรื่อยๆขอแสดงความยินดีกับความอดทนที่คุณ มีมาแล้วจนกระทั่งวันนี้มันเกิดดอกออกผลแล้วมันก็ต่อยอดต่อไปในอนาคตยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาดูพลังไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเนาะไพ่พระพรหมค่ะก็ต้องบอกว่าฟ้าเปิดเป็นเวลาของคุณแล้วอะโลกและจักรวาลไม่สามารถหยุดยั้งความตั้งใจดีของคุณได้และที่สำคัญเหมือนกับว่าวันนี้คือความอดทนของคุณและความตั้งใจบวกกับบุญกุศลแล้วก็สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดฟ้าเปิดทางนะคะฟ้าเปิดทางในวันนี้หมายความว่าคุณเป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นช่วงของการสร้างรากฐานเป็นช่วงของการสร้างกิจการเป็นช่วงของการสร้างชีวิตดังนั้นในวันนี้ก็ต้องบอกว่าก็บางอย่างอาจจะต้องแลกแต่ด้วยความแลกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณยังตระหนักในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยค่ะก็ขอให้ยังไม่อยู่ปังฉุดไม่อยู่เลยนะคะกับงานเงินที่กำลังจะเข้ามาในกองที่3ในเร็วๆนี้และนับจากนี้เป็นต้นไปค่ะขอการเกิดดอกออกผลนะคะขอการผลิใบของไม้งามที่คุณปักธุรกิจกิจการที่คุณทำประสบความสำเร็จและยั่งยืนและที่สำคัญนะคะก็ขอให้คุณมีความสุขและสุขภาพดีเช่นกันค่ะขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะแล้วฝากติดตามอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 Pick a Card เรื่องเด่นวันนี้นะคะพบกันทุกทุ่มครึ่งค่ะที่อิ่มอุ่นพยากรณ์เราจะมาเจอกันตลอดนะคะส่งกำลังใจให้คุณค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วพบกันค่ะ